หากเมื่อใดเราท่านได้มีโอกาสที่ผันผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี นครอันเก่าแก่ของประวัติศาสตร์ที่มีเรื่องราวตำนานมากมายรอคอยการศึกษาจากคนรุ่นหลัง รวมทั้งยังคงแฝงไว้ด้วยความลี้ลับที่รอคอยการเปิดเผย แต่ที่นี่ยังคงมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและเลือนหายจากจิตใจของชาวสุพรรณบุรี นั่นคือเรื่องราวของความรุ่งเรืองในด้านพุทธศาสนา ทั้งวัดวาอารามและพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันและยังเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาจากผู้คนจากทั่วสารทิศ ที่หลั่งไหลเดินทางมาที่วัดกุดีทองเพื่อมานมัสการขอพรจากพระครูสุวรรณบุรารักษ์ฉายาถาวโร หรือที่ลูกศิษย์ลูกหามักจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อเทพแห่งวัดกุดีทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้มีความเป็นมาน่าสนใจ ควบคู่ไปกับความเป็นมาอันเก่าแก่ของวัดกุดีทอง หลวงพ่อเทพหรือพระครูสุวรรณบุรารักษ์ นามเดิมของท่านชื่อสุเทพเมฆสุทัศน์ ท่านกำเนิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ที่บ้านกุดีทอง ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โยมบิดาท่านชื่อนายเสงี่ยม โยมมารดาชื่อเจิม เป็นชาวบ้านกุดีทองโดยกำเนิดทั้งครอบครัว หลวงพ่อเทพท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ณ วัดท่าโขลง ตำบลท่ารหัส อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพระครูวิจิตรวิหารการเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากที่ท่านจำพรรษาที่วัดท่าโขลงจนถึงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านก็ได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดพระเชตุพน หรือที่มักจะเรียกกันว่าวัดโพท่าเตียน กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาวิชาความรู้ต่างๆถึงสองปี ท่านจึงได้เดินทางกลับสู่บ้านเกิดและมาจำพรรษาอยู่ที่วัดกุดีทอง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นที่รู้กันสำหรับชาวกุดีทองว่า วัดกุดีทองนี้เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มาก สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลาง คือประมาณสามร้อยปีมาแล้ว ในอดีตนั้นวัดกุดีทองนี้มีชื่อเดิมว่าวัดเชิงหวาย เป็นวัดมหานิกาย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ สามสิบห้า ตารางวา และมีตำนานความเป็นมาของวัดที่ถูกบันทึกเอาไว้เป็นการบันทึกจากคำบอกเล่าต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคนว่า มีชายคนหนึ่งเป็นชาวบ้านพลูหลวงจังหวัดสุพรรณบุรี กำลังจะเดินทางไปที่พระนครศรีอยุธยา ในระหว่างเดินทางก็แวะเข้ามาพักที่ศาลาวัดเชิงหวายหรือวัดกุดีทองนั่นเอง ในขณะที่ชายคนนั้นมาพักก็เกิดนอนหลับไปจนกรน เสียงกรนของชายคนนี้ดังเพราะเหมือนเสียงดนตรี ซึ่งทำให้ศิษย์วัดนึกแปลกใจในเสียงกรนนั้นจึงไปกราบเรียนให้ท่านเจ้าอาวาสมาฟัง ท่านเจ้าอาวาสจึงไปดูก็ปรากฏว่าจริงอย่างที่ลูกศิษย์ว่า และเมื่อพินิจพิจารณาลักษณะของชายที่ว่านี้แล้ว เมื่อชายผู้นั้นตื่นขึ้น ท่านเจ้าอาวาสจึงบอกกับชายผู้นั้นว่า จงรักษาเนื้อตัวไว้ให้ดี ต่อไปท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในแผ่นดิน ชายผู้นั้นจึงกราบท่านเจ้าอาวาสและตอบว่า ถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตจริงๆแล้วจะกลับมาสร้างกุฏิทองให้ แล้วก็เดินทางต่อไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรื่องราวความเป็นมาประมาณสามร้อยปีที่แล้วของวัดกุดีทอง ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วได้เอ่ยถึงชายผู้หนึ่งหลังจากที่ได้เดินทางไปที่พระนครศรีอยุธยา ในการต่อมาปรากฏว่าชายผู้นั้นได้เสวยราชเป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยา และก็ทรงพระกรุณาสร้างกุดีทองคำให้แก่วัดเชิงหวายหรือวัดกุดีทองในปัจจุบัน ได้มีการเฉลิมฉลองวัดกุดีทองในครั้งนั้นด้วย โดยทรงเสด็จพระราชดำเนินมาสมโภชโดยเสลี่ยง และเมื่อเสร็จพระราชกรณียกิจแล้วพระองค์ทรงถวายเสลี่ยงไว้เป็นสมบัติของวัดและทางวัดก็ยังคงเก็บไว้ ให้ปรากฏได้เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน พร้อมกันนี้ก็ถือโอกาสเปลี่ยนชื่อวัดจากวัดเชิงหวายเป็นวัดกุดีทอง สำหรับพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ตำนานได้เอ่ยถึงนี้สันนิษฐานกันในยุคต่อมาและบันทึกไว้ว่า คือสมเด็จพระเพทราชาพระมหากษัตริย์ต้นราชวงศ์บ้านพลูหลวงเป็นรัชกาลที่ ยี่สิบแปด แห่งกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในระหว่างพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบหก และนั่นก็คือตำนานความเป็นมาของวัดกุดีทอง หลังจากที่หลวงพ่อเทพได้มาจำพรรษาที่วัดกุดีทองในปีพศ สองพัน ร้อยแปดสิบสาม ซึ่งในขณะนั้นมีพระครูวิจิตรวิหารการหรือหลวงพ่อเจิมเป็นเจ้าอาวาสผู้ดูแล ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสมานานและเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีสาธุชนรอบและที่อยู่ห่างไกลออกไปนั้นเลื่อมใสศรัทธาให้ความเกรงใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าหลวงพ่อเจิม ท่านได้บรรพชาที่วัดกุฎีทอง แต่สมัยเป็นเณรและอยู่จนกระทั่งเป็นเจ้าอาวาสดูแลวัด โดยเฉพาะหลวงพ่อเจิมท่านเกิดที่บ้านกุฎีทองโดยกำเนิดและยังเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับหลวงพ่อเทพอีกด้วย ดังนั้นเมื่อหลวงพ่อเทพท่านย้ายมาจำพรรษาที่วัดกุฎีทอง ท่านจึงได้เกิดความสนิทสนมและได้รับการศึกษาวิชาต่างๆจากหลวงพ่อเจิม ด้วยความที่เป็นคนบ้านเดียวกันและอุปนิสัยของหลวงพ่อเทพ ที่เป็นผู้ที่นอบน้อม จากนั้นมาสี่สิบปี หลวงพ่อเจิม ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆตลอดอายุของท่าน หลวงพ่อเจิมท่านได้ละสังขารไปด้วยโรคชรา ทิ้งไว้เพียงคุณงามความดีที่เหล่าศิษย์และญาติโยมสาธุชนมิอาจลืมเลือนได้จนกระทั่งปัจจุบัน หลวงพ่อเจิมท่านได้ลาจากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อายุโดยรวมของท่านถึง เก้าสิบสองปี
มาอยู่ที่วัดนี้ก็ช่วยหลวงพ่อทำทุกอย่าง งานการทุกอย่างได้กระทำ ช่วยท่าน สิ่งทุกอย่างปฏิบัติท่านด้วยท่านชราแล้ว <coughs> ต่อมาเมื่อท่านมรณภาพแล้ว ฉันก็เก็บศพท่านไว้แล้วก็ปีหนึ่ง ครบปีนั้นก็เริ่มขอพระราชทาน ศพท่าน <coughs> การพระราชทานศพของที่ ผู้คนมากมายในวัดนี้ ถึงกับเมื่อ <coughs> ขึ้นพระราช ใจไปประชุมเพลิงนี่คนแน่นหมดเบียดเสียดกันเต็มที่เลยขณะนั้น ก็ เป็นที่น่าชื่นใจ เพราะว่างานของท่านคนมาก เมื่องานก็เรียบร้อยดีทุกสิ่งทุกประการ เมื่อพระราชทานเพลิงเสร็จแล้ว วันรุ่งขึ้น ก็ทำบุญพิธีกุศลคือทำสามหาบ ให้กับท่านอีกวาระหนึ่ง เสร็จแล้วก็ เสร็จพิธีแล้วก็เก็บอัฐิของไว้ เราก็ได้มาสร้างมณฑปที่ข้างวิหารที่คุณเห็นเนี่ย มณฑปหลังนี้สร้างเพื่อบูชาพระคุณของท่านแล้วเอากระดูกบรรจุไว้ที่รูปหล่อของท่านเนี่ย
ส่วนหลวงพ่อเทพหลังจากที่ได้ร่ำเรียนกับหลวงพ่อเจิมที่วัดกุดีทองได้เพียงหนึ่งพรรษาท่านก็สามารถสอบนักธรรมเอกได้อย่างง่ายดายณสำนักเรียนวัดกุดีทองด้วยความตั้งใจในการศึกษาต่อมาท่านก็ได้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก แต่หลังจากที่หลวงพ่อเจิมจากไปนั้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายอย่างจากการจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมาของหลวงพ่อเจิม ทำให้ชาวบ้านและวัดกุดีทองขาดการดูแล และศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านกุดีทอง จากการเลือกทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิรวมทั้งความเหมาะสมเพื่อความเจริญก้าวหน้าของวัดกุดีทอง ชาวบ้านกุดีทองจึงได้อาราธนาหลวงพ่อเทพให้รักษาการเจ้าอาวาส และในที่สุดเจ้าอาวาสรูปต่อมาก็คือหลวงพ่อเทพ
การปฏิบัติ นะครับที่ทำให้จิตสงบนั่นนะฮะหลวงพ่อพอจะชี้แนะพวกญาติโยมทางบ้าน
จิตที่จะสงบเลยนะ เราต้อง สมมติว่าเราหายใจเข้าหายใจออกนะ หายใจเข้าให้เรามีสติตามไป เราก็จะเจริญด้วยวิธีใดก็ตามจะว่าพุทโธหรือธัมโมสังโฆแล้วก็ตามนะ ให้เรารู้ว่าลมหายใจเราเข้า ก็ให้เรามีสติตามลมหายใจไป เราหายใจออกก็ให้เรามีสติ ตามลมหายใจไป ทำเช่นนี้ใจของเราจะไม่ไกวแกว่ง ใจของเราแน่นิ่งแน่นิ่ง ตามอารมณ์ หายใจเข้าหายใจออกนี่วิธีทาง ที่จะทำให้จิตสงบ ถ้าในเวลาที่เราทำนั้นเราไม่มีสติสัมปชัญญะ คุมจิตใจของเราแล้ว ความสุขก็จะไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวนึกไปโน่นเดี๋ยวนึกไปนี่
ครับ
ทำให้ใจไม่ใจคอของเราไม่สงบ
ครับ
ถ้าเราต้องการความสงบแล้วขณะที่เราทำนั้น ต้องมีสติรู้อยู่ทุกขณะ หายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้อย่างนี้เป็นวิธีการ ที่ง่ายๆที่เราจะกระทำ อันนี้แหละ
จากความเหมาะสมที่ชาวบ้านได้เห็นทั้งปฏิปทาและความความสามารถที่หลวงพ่อเทพท่านได้สั่งสมมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อเจิมท่านยังคงมีชีวิตอยู่ เมื่อหลวงพ่อเทพท่านเป็นเจ้าอาวาสที่วัดกุดีทอง ท่านได้มองเห็นถึงความสำคัญในการทำนุบำรุงและปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ โดยท่านจำจตุปัจจัยต่างๆที่ท่านรับมาจากการที่ท่านไปเป็นพระอุปัชฌาย์ทุกๆครั้งนำมาสร้างกุฏิสร้างโบสถ์และบูรณะบริเวณวัดให้มีความเป็นระเบียบสวยงามเหมาะสมสำหรับเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา
บูรณกตินี่ทั้งหมดทุกหลังเลย ทุกหลัง ที่ชำรุดทรุดโทรมมัน บูรณะหมดเลย แล้วยังเพิ่มเติมปลูกขึ้นใหม่อีก สามหลังบนบนบนนี้นะสามหลัง เมื่อบูรณะนี่เสร็จแล้ว ก็ไปบูรณะศาลา เก็บเอาไม้เก่าๆที่เนี่ย ที่เหลืออยู่ ไปทำห้องครัวที่ศาลา ย้ายกำแพง ศาลาออก กำแพงศาลานั้นเป็นคอนกรีตนะ วิธีย้ายของฉันก็คือตัดเหล็กให้เป็นท่อนๆแล้วก็ ใช้แม่แรงดันออกไป พอเหมาะที่เราจะต้องการเราก็ไปเทเสารับ ออกเหล็กนั้นติดกัน อย่างที่เป็นสภาพเดิมอยู่เนี่ย ศาลาเนี่ย ปลูกครัว ห้าห้อง ข้างศาลาเป็นโรงครัวสำหรับ มีงานมีการอะไรก็ ทำเอาสถานที่นั้นแหละ เป็นที่ทำครัวเลี้ยงดูกัน ต่อมาเมื่อทำที่นั่นเสร็จแล้ว ฉันก็มาบูรณะอุโบสถ เพราะกระเบื้องอุโบสถที่ใช้นั้นเป็นกระเบื้องที่ทำที่วัดป่า สีตก ฉันก็รื้อเอาเก่าออกหมด ซื้อกระเบื้อง ขึ้นมุมใหม่ทั้งหลังเลย เมื่อบูรณะอุโบสถแล้วก็มาบูรณะ วิหาร วิหารแต่ก่อนนี้ ก็ดูทรุดโทรมไปมากฉันก็มาบูรณะ และดูสวยงามทำซุ้มหน้าประตู หน้าบันที่ข้างหลังเนี่ยเป็นหน้าบันเก่าของอุโบสถ ฉันก็เอามาใส่ไว้ เป็นลวดลายสวยมาก เป็นของโบราณ เมื่อบูรณะ วิหารเสร็จแล้วเอาลายหน้าบันมาติด หน้าบันทางตะวันตกพระวิหารนี้ ต่อไปก็ไปบูรณะเจดีย์ที่หน้าอุโบสถ เจดีย์นี้สร้างมาตั้งแต่ครั้งไรก็ไม่ทราบ แต่อุโบสถหลังนี้มีเสมาสองใบนะ เสมานี่มีสองใบคู่ และเจดีย์หน้าพระอุโบสถ มีคนมาลักขุด ลักขุดเอาพระ แล้วฉันก็ เห็นรอยขุด ฉันก็เริ่ม ทำให้กว้างขึ้น เพื่อจะบูรณะ แล้วก็ก่อเพิ่มเติมบูรณะสำเร็จเรียบร้อยเป็นองค์เจดีย์ที่หน้าโบสถ์นี่ ในเจดีย์นั้น มีจาแผ่นจารึกไว้แผ่นหนึ่ง เขียนว่า บูรณะเจดีย์องค์นี้ มาจนถึงปัจจุบันนี้ ได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าปี เนี่ย ที่เขาบูรณะนะจะสร้างเมื่อไหร่ไม่รู้บอกว่าบูรณะเจดีย์เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบห้าปี นับมาถึงวันนี้ก็ สามร้อยกว่าปีแล้วเจดีย์
การกระทำต่างๆในการพัฒนาและการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากทั่วทุกสารทิศ ทำให้ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านได้เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกของคณะสงฆ์ โดยได้รับพระราชทานนามใหม่เป็นพระครูสุวรรณบุรารัตน์เพื่อให้สอดคล้องกับตำแหน่ง และในปีเดียวกันนี้ท่านยังได้รับพระราชทานสัญญาบัตรจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ห้าธันวาคม และในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าหลวงพ่อเทพ ท่านยังได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นชั้นพิเศษจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่พุทธมณฑล
สร้างห้องสมุดคือ เป็นที่อยู่ ที่เก็บอัฐิของโยมชั้นล่าง ส่วนชั้นบนตรงห้องนั้นสร้างพระพุทธรูปประดิษฐานไว้ที่นั้น แล้วก็ การสร้าง ห้องสมุดเนี่ย มีฝรั่งเข้ามา เข้ามาเยี่ยมมาดูวัด แล้วเขาก็ขึ้นไปเขาให้ พวกเราขอซื้อห้องสมุดนี้ ได้ไหม บอกก็ได้ แล้วก็ถามว่าเอาเท่าไหร่ห้าแสน แต่ว่ารื้อไปไม่ได้นะซื้อแล้วต้องเอาไว้ที่นี่ ฝรั่งเห็นเขาพูดดีเขาแปลคนที่เป็นล่ามแปลให้ฟังท่านบอกว่าซื้อได้แต่ว่าท่านไม่ให้รื้อไปต้องไว้ที่นี่ฝรั่งหัวเราะใหญ่เลย ต่อไปนั้นก็ <coughs> ทำเขื่อนหน้าวัด คือได้รับมอบหมายจากเจ้าวาด ให้ทำเขื่อนหน้าวัดทั้งหมดตลอดนะ โรงเรียนนี้จึงคิด จะทำมานานแล้ว นี่ก็เปิดมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดมั้ง แต่ก่อนอาศัยศาลาเรียน แล้วมาปรึกษากันว่าเราสร้าง อาคารเป็น คงทนถาวรให้เด็กดีกว่าก็ช่วยกันสร้าง สำเร็จ อาคารเรียนนี่ แล้วก็ สอนมาจนถึงทุกวันนี้ โดยการที่ ฉันพยายาม เพื่อจะให้เด็ก มาคุ้นเคยใกล้เคียงกับพระ เคยเรียกเด็กมาให้รางวัล แล้วเมื่อให้รางวัลแล้วก็อบรมเด็ก ให้ตั้งใจกระทำความดี มาวัดเห็นพระต้องยกมือไหว้ พระเดินเข้าไปต้องนั่งเรายืนอยู่ต้องนั่ง สอนเด็ก ให้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ เด็กเขาก็จำได้จำได้นำมาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ต่อมาก็ซ่อมแซมทุกอย่างที่ปรากฏอยู่นี้ที่มีอยู่เนี่ย โดย ฟื้นฟูขึ้นในเมื่อได้รับเป็นเจ้าอาวาส ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ไม่น่าเชื่อว่า กุฎีทองนี้จะมีอายุประมาณสามร้อยกว่าปี ด้วยภาพลักษณ์ที่เห็นในปัจจุบันนี้ เป็นสภาพของวัดที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและดูสวยงามยิ่งนัก แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้น ก็คือความมีเมตตาจิตแรงกล้าของหลวงพ่อเทพด้วยปัจจัยเพียงเล็กน้อยจากการอุปชาพระใหม่ของท่านทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านรับถวายท่านมอบให้กับการพัฒนาถาวรวัตถุทั้งสิ้น ประกอบกับสิ่งต่างๆที่สาธุชนเลื่อมใสในการปฏิบัติทางธรรมะ ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอย่างไม่เคยแบ่งชั้นวรรณะ หรือสิ่งแลกเปลี่ยนเพราะท่านไม่ยึดติดกับวัตถุใดทั้งสิ้น มีเพียงแต่ความเมตตาบารมีอันแรงกล้า ที่ทำให้บรรดาศิษยานุศิษย์ของท่านมากมายสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาขอพรและนมัสการท่าน จึงจัดได้ว่าหลวงพ่อเทพหรือพระครูสุวรรณบุรารักษ์เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งวัดกุฎีทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีท่านเป็นพระคณาจารย์ที่น่าเลื่อมใสในยุคนี้
ขอท่านทั้งหลาย ทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจ ระดับ รับฟังคำพูดของอาตมานี้ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจาก สัพพทุกข์สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยเสนียดจังไรอย่าได้มาวี่แววแพร่พาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ